มองตัวนู้นค่ะ
กรุบกรุบ
เอาค่ะ
ไป
เอาเลยนะวันนี้มาในฐานะนักร้องหนุ่มศิลปิน
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็มาในฐานะนักร้องศิลปินนะครับตื่นเต้นมาก
ค่ะ เป็นไงบ้าง
คือจริง ๆ ก็คิดอยู่ว่าจะมาดีไหมนะเพราะว่าเราก็เพิ่งออกเพลงมาเพลงเดียว
อ๋อ
ใช่แต่ก็อยากมาเพราะว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่มาเดินงานดนตรีแบบนี้อะไร
ครั้งแรกเลยพี่ก็อยู่หลังเวทีนะ มีแต่น้องๆพี่ๆตัวจริงอ่ะเฮ้ยเราก็ตื่นเต้นครับแต่ก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ๆเขาเรื่องเพลงเรื่องอะไรแบบนี้นะ
เราเริ่มชินกับความเป็นศิลปินของเราอย่างเพราะหลายคนจะชินกับความเป็นนักแสดงของเรามากกว่า
เริ่มชินแล้วนะเริ่มหลงรักแล้ว ใช่จริง ๆ ก็อยากจะออกเพลงมากๆเลยอ่ะแต่ว่าคนแถวเนี้ยเสื้อแดงๆตรงนั้นอ่ะเขาไม่แต่งให้สักที
มามาวันนี้มีลุ้นรางวัลอะไรกันบ้างไหมคะ
ครับ อ่าวันนี้มีเพลงรางวัลที่หนึ่งครับ ก็เข้าชิงรางวัล ครับเป็นเป็นศิลปินหน้าใหม่
แอบหวังไหมแอบหวังไหม
แอบหวังไหม อ่าไม่ได้ซ้อมคำตอบมา
เออ
ไม่ได้หวังไม่ได้หวังครับ ก็คือได้ได้ทำเพลงมันก็เป็นหนึ่งในความฝันของเรา แล้วตอนนี้เราได้ทำเพื่อเขาเขามีความสุขแล้วโอเคแล้วนะ
ไม่ได้ยินเลยเลย
ได้ได้เอาเพลงของเราไปร้องในกองให้ใครฟังบ้างไหมพี่ไมค์
ร้องให้ใครพี่
ในกองในกองได้เอาเพลงไปร้องไหมพี่ไมค์
อ๋อในกองเหรอ ในกองละครเขาร้องเพลงผมเป็นหมดแล้ว
โอ้จริงเหรอ
เอาจริง
เพราะอะไรเขาเขารอติดตามหรือว่าเราเราป้ายยาเขาให้ไปฟัง
ผมผมบังคับเขาร้อง
<chuckles>
ไม่จริงๆแล้วก็เปิดในกองทุกวัน
อ่า
นะครับแล้วเพลงมันค่อนข้างเนื้อไม่เยอะร้องง่ายค่อนข้างติดหู
เออ เออเออ
นะ จริงๆผมดีใจมากแฟนคลับผมร้องเพลงผมได้หมดเลย คือครั้งแรกที่ไปออกงานแล้วใช้เพลงตัวเองร้องเพลงเนี่ยตื่นเต้นมาก เพราะว่าเรากลัวคนร้องไม่ได้
อ่า
ทุกครั้งที่ไปออกงานเนี่ยเราก็จะเลือกเพลงที่ทุกคนต้องร้องได้แน่นอน
อ่า
นะแต่งานแรกที่เอาเพลงนี้ไปร้องอ่ะเฮ้ยโคตรภูมิใจเลยแฟนคลับเราไปหัดร้องมา
เออ
ร้องให้ทุกคนเลยก็โอ้โหขอบคุณมากๆซาบซึ้งมาก
เออ ติดใจไหมพี่ไมค์กับพอเรามาชิมลางงานเพลงแล้วเออมันถือว่า ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งในการที่แบบคนรู้จักเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ติดใจนะ คือเราอยู่วงการละครมานานนะครับ งานแบบนี้เราก็มาบ่อย
เออ
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกมีความสุขมี passion ในการทำงานอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับวันก่อนไปทำฟัน
เออ
นอนทำฟันอยู่
เออ
มีเพลงผมขึ้นมา
รอ
เขากำลังขูดหินปูนผมอยู่เลย อ้าปากอยู่อะ
เออ
ผมบอกยกมือขึ้นหมอถามเสียวเหรอคะเอามาให้เพลงเพลงผมเพลงผมอะไรเงี้ยมีความสุขมาก
<laughs>
เดี๋ยวต้องมีเพลงต่อไปเร็วๆนี้ฮะ
เออ อ่าอีกอีกนานไหมคะเพลงใหม่
ไม่นานนะครับ วันนี้เพิ่งปล่อย teaser ออกมาเป็นเพลงไป cover เพลงประกอบละคร
อ๋อ
นะครับ ก็โชคดีได้พี่โก้แซกแมนเขามาเป่าแซกให้
อ่า
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะมีเพลงของตัวเองอีก
ค่ะ
สองเพลง
อืมเออ
ครับก็ติดตามกันว่าจะเป็นแนวไหน
อ่า
อ่าใช่จะมีช้ากับเร็ นี่แหละ
เอออ่ะย้อนกลับไปตอนช่วงวาเลนไทน์ภาพเรา
เป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไง
มันเหมือนพรีเวดดิ้งน่ะพี่ไม้
เออเขาเขาแซวกันเยอะว่าแบบเออ
มันเหมือนพรีเวดดิ้ง
เหมือนซ้อมเพราะชุดแล้วก็เป็นชุดเหมือนชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ
จริง ๆ มันเป็นความบังเอิญที่ลงตัว
อ่า
ใช่เพราะว่าปุ๊กลุกอ่ะเขาเขาเตรียมจะไปถ่ายกับเพื่อนๆเขาอยู่แล้ว
อ่า
แล้ววันนั้นอ่ะผมเพิ่งไปอีเวนต์มาพอดี เป็นชุดสูทพอดีเลย
เออ เออ
เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ย
เออ
เออเราไปกินข้าวกันก็เลยว่าเออถ่ายเก็บไว้
เออแล้วชุดตอนเราเห็นชุดแล้วคือต่างคนต่างคิดเหมือนกันเลยไหมว่าเหมือนชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่นะ
ก็ไม่ได้คิดนะ จนมีคนมาพูดในไอจีในอะไรอย่างเงี้ยแหละค่อยคิดครับ
เออ
น่ารักดีน่ารักดี
คนก็แซวกันนะสิ
ครับ
พอตีมมันออกมาแนวเหมือนแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวคนก็แซวกันยับเลยสิว่าเออพรีเวดดง wedding หรือเปล่า
อ่าคนก็ถามกันว่า อะไรยังไงเมื่อไหร่
เออ
จริง ๆ ก็วันนี้มีความสุขก็โอเคแล้วครับ เออ วันนี้เขาก็มี
เออ
passion ในการทำงานของเขาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เออ
วันนี้ผมก็มาทำเพลงไงมีความสุขไง
อ่าไม่กดดันพี่ไม้ไม่กดดันใช่ไหม
ทำงานก่อน ไม่กดดัน ไม่กดดันนะครับ เรื่องความรู้สึกเรื่องความรักเนาะมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนที่มันต้องใช้เวลา
เออ จริงๆอันนั้นมันเป็นคอนเทนต์อะไรลูกมันเป็นคอนเทนต์ว่าแบบ ไปถ่ายแบบหรือว่าอะไรยังไง
ไม่เลยไม่เลย เอ่อไปกินข้าวกับเพื่อน
เออ
แค่นั้นแหละ แล้วก็ถ่ายรูป
แค่ชุดมันแล้วชุดมันออกมาเป็นแบบแบบนั้นพอดี
คือคือปุ๊กลุกเขาไม่ได้ขออะไรผม
เออ
เขาคือปีนี้ผมดีใจมากเลย
เออ
เขาบอกผมว่าถ้าจะซื้อดอกไม้ให้เราอ่ะ
เออ
เอาดอกเดียวก็พอ
อ่า
คุยสบายเลยดอกเดียว
เออ
เออ ผมก็ซื้อให้เขา
เออ
แค่นั้น
แค่นั้นเลย
คือเขาก็จะไปถ่ายของเขาเอง
อ๋อ
อ่าแต่วันนั้นตอนเย็นนัดกันพอดีแล้วชุดมันเข้ากัน
เออ
เฮ้ยมาถ่ายด้วยกันถ่ายเก็บไว้ เออแล้วพอรูปออกมาเอ้ยมันน่ารักพอดี ผมก็เลยบอก เราลงได้ไหม
อ่า
เออ ก็เลยลงมันตรงวันพอดี
คนก็เลยแซวกันเลย
ฮะ ใช่
เอออ่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่ไม้
ครับถ่ายรูปอินเสิร์ตก่อน
อินเสิร์ตครับลูก
นะคะหนึ่งสองสาม
เอาไม้ก็พี่นะเอาพี่หนึ่งสอง